วันนี้เรามาแกะยางครั้งแรกนะคะ มาลองช่วยพ่อแม่แกะยาง อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ทุบทำเป็นงอๆ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแกะนะคะ เดี๋ยวขอว่างก่อน แกะเองถ่ายเองก็จะยากแบบนี้นะคะ นะคะ ยางที่แกะออกมา อันนี้ยังไม่เต็มนะคะ แต่ว่าน้ำท่วม พ่อไม่สบายเราก็ต้องมาแกะ แกะไปเลย เอาไว้นานก็ เนี่ยค่ะ แกะไปขายดีกว่า เห็ดโคน มาแกะยาง นี่ ดอกใหญ่ สองดอก เป็นไง หมดแล้ว
โอ้ย แกะทิ้ง
เนาะ ภารกิจวันนี้นะคะ วันหยุดวันที่ 4 แล้ว นี่ค่ะ แล้วก็มาแกะยางได้นิดเดียวนะคะ เพราะว่าพ่อไม่ได้กรีดมาหลายวัน 8 ไร่ได้แค่สองตะกร้านะคะ สองตะกร้าก็เอาไว้ก่อน กิโลน่าจะ 20 กว่าบาทอะค่ะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ากี่กิโล แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็ตัดหญ้าให้วัวนะคะ เกี่ยวหญ้าให้วัว ติดรถไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นเห็ดที่ระหว่างที่เราเดินแกะยางนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ ระหว่างแกะยางนะคะ เราก็จะได้เห็ดค่ะ เนี่ย แกงก็ได้แกงหม้อน้อยๆ นะคะ นี่ ก็เห็ดรวม นี่ก็เป็นเห็ดโคน แล้วก็เห็ดรวมนะคะ ชื่อภาษาไทยจำไม่ได้นะคะ จำได้แต่ภาษาส่วย อันนี้เป็นดอกเข้าพรรษานะคะ แต่แถวนี้ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าดอกอะไร ดอกเข้าพรรษาสีขาว แล้วก็เห็นในสวนยางเราก็จะไปใส่ตะกร้าไว้นะคะ นี่นะคะ ว่าเดี๋ยวมันก็ตาย ถ้าอยู่ในป่าเขาอาจจะไถทิ้งหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปปลูกอนุรักษ์ไว้นะคะ ค่ะ สำหรับภารกิจนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ